ไอ้เจือน พร้อมไหมวะ
พร้อมตั้งแต่เกิดครับบอส
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ บรรยากาศด้านหลังผมนี้จะเป็นบรรยากาศการแข่งขันกินจุนะครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ เย้ เอาละครับผู้เข้าแข่งขันพร้อมกันหมดแล้วครับ ก่อนจะไปแข่งขันกัน ผมขอทวนกติกาในการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การแข่งขันของเราในครั้งนี้จะแบ่งกันเป็นทีมนะครับ ซึ่งทีมละ2คน ทีมไหนที่สามารถกินไก่ทอดได้เยอะที่สุดนะครับ ทีมนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยทันทีนะครับ และจะมีเพียง2ทีมเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ และส่วนทีมที่เหลือจะถือว่าตกรอบไปทันทีนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะครับ ทีมที่ชนะเลิศจะได้รับบัตรดินเนอร์สุดหรูฟรีพร้อมกับดาราสาวสวยไปครองหนึ่งท่านนะครับ พูดถึงดาราสาวสวยแล้วก็อยากจะเจอหน้าเขาจริงๆว่าเขาจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวขอเชิญดาราสาวสวยคุณมินหน่อยนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ อยากจะขอคุณมินให้กำลังใจกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง4ทีมหน่อยครับ
ค่ะ โอเค มินนะคะ มินก็อยากจะขอให้ทุกทีมทำเต็มที่นะคะ ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้ไปดินเนอร์กับมินค่ะ สู้ๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณมินมากๆเลยนะครับทุกคนพร้อมไหมครับขอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าพร้อมกันแล้วผมจะเริ่มจับเวลาเลยนะครับเริ่มครับ
ลูกค้าต้องการแค่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น ก็แปลว่า เราจะแพ้งานนี้ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะทำงานนี้กันฟรี
บอสคะ งานเนี้ยฉันจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ๆผมว่างานนี้น่าจะหนักไปสำหรับคุณนะนิว
แต่ฉันอยากทำจริงๆนะคะบอส
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมกลับไปเจือนน่ะ จะลงแข่งงานนี้เอง เพราะถ้าเป็นเรื่องกินน่ะ น่าจะเป็นทางของไอ้เจือนมัน
ก็ได้ค่ะ
สมัยตอนผมเด็กๆ งานแบบเนี้ยผมผ่านมาเป็นสิบ
เฮ้ย แล้วเอ็งเคยชนะรางวัลอะไรมาบ้างวะ
เปล่า ผมแค่ไปยืนดู
แล้วจะพูดทำไมวะเสียเวลาวะ
ผมอยากแข่งกิจกรรมนี้จริงๆนะครับบอส มันเป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม โอเคได้
บอสคะ พรุ่งนี้ฉันว่าง เดี๋ยวฉันจะไปเชียร์บอสเองนะคะ
ได้สิครับ ไอเจือน เอ็งวอร์มท้องไว้ให้พร้อมเลยนะ พรุ่งนี้ เราต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะเว้ย เดือน เร็วกว่านี้สิวะ
ผมพยายามอยู่ครับบอส
เอาละครับหมดเวลาครับวางมือลงจากโต๊ะนะครับหมดเวลาสำหรับการแข่งขันรอบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะประกาศนะครับจะมีแค่2ทีมเท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้ชนะนะครับทีมที่ชนะได้แก่ทีม ไหนดีครับ ทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงินครับเย้ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญทีมทางฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็ทางทีมฝั่งสีแดงออกมาให้ผมสัมภาษณ์ข้างหน้านี้หน่อยครับเรียนเชิญครับ น้ำเงินครับ สีแดงด้านนี้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ผมได้อยู่กับทีมผู้เข้าชนะทั้งสองทีมนะครับจะเป็นทีมสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ฝั่งทีมสีแดงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากทีมสีแดงก่อนเลยนะครับ มีอะไรจะฝากบอกถึงทางฝั่งทีมสีน้ำเงินไหมครับ
แค่นี้ก็ยังสบายๆอะครับ ทีมผมยังกินได้อีกเยอะ ไม่ต้องห่วงทีมผมหรอกครับห่วงทีมตรงข้ามเนี่ยดูท่าจะไม่รอด
อันนี้เรามั่นใจว่าจะชนะใช่ไหมครับ
ชนะแน่นอนครับ
โอเคครับแล้วทางฝั่งทีมสีน้ำเงินนะครับมีอะไรจะฝากบอกถึงทางฝั่งทีมสีแดงบ้างแล้วครับ
<coughs> ฝั่งผมไม่พูดเยอะครับเจ็บคอเอาไว้ดูรอบหน้าดีกว่า
นะครับเป็นเมื่อกี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆจากทาง2ทีมนะครับตอนนี้ขอเชิญทั้ง2ทีมนะครับไปพักได้ตามอัธยาศัยนะครับอีก30นาทีเรามาเจอกันตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ไอ้เจือน ถ้าเรายังช้าแบบเนี้ย ไม่หวังเราแพ้แน่เลยว่ะ
ผมทำเต็มที่แล้วนะครับบอส ถ้าเร็วกว่านี้ผมอาจจะอ้วกออกมาได้
บอสคะ ไหวไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวอ่ะ ถอนตัวก่อนก็ได้นะคะ
ไม่ได้ บริษัทเราไม่เคยแพ้ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เราต้องเอาชนะให้ได้
บอสคะ
โอ้โหลินอีกแล้ว
บอสมาแข่งทำไมไม่บอกลินน่ะลินจะได้มาให้กำลังใจบอสไง
ลิน คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าผมลงการแข่งขันนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมทุกครั้งที่ผมทำอะไรเนี่ย คุณถึงได้รู้ตลอดเลยอะ หรือว่า ไอ้เจือน เองใช่ไหมที่เป็นหนอนบ่อนไส้เนี่ย
เปล่านะครับบอส ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วถ้าไม่ใช่เองจะเป็นใคร
ไม่มีใครทางนั้นแหละค่ะ ก็ลินแอบสะกดรอยตามบอสไง
คุณว่างนักหรือไงเนี่ยลิน มาคอยสะกดรอยตามผมทั้งวัน
โอ้ยอย่าเพิ่งโวยวายดีบอส เหนื่อยไหมคะ ลินเอาน้ำมาให้ด้วยนะ
บอสคะ อย่ากินนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
คราวนี้แหละ แข่งไม่จบแน่ ทำไมคุณใส่ร้ายกันอย่างนี้อ่ะ
ก็ถ้าไม่มี คุณก็กินให้ดูหน่อยสิ
ไม่
ลิน
บอสคะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ไปเลยครับคุณเลขา ไปล้างให้สะอาดก่อน คุณนี่คอยป่วนผมตลอดเลยนะ วาง วางเลย คิดจะทำอะไรเนี่ย
ไหนบอกว่าจัดการได้ ไม่เห็นจัดการได้เลย แอบถ่ายกันเหรอ ได้ เดี๋ยวเจอกัน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันรู้ว่าแกแอบถ่ายฉันอยู่ จะออกไม่ออก ถ้าไม่ออก ฉันจะแจ้งตำรวจ
เออ ผมไม่ได้แอบถ่ายคุณนะครับ
นี่มันห้องน้ำผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ไง เป็นโรคจิตเหรอ
เออ อ๋อผมคิดว่าเป็นห้องน้ำผู้ชายครับผมเลยมาเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ
งั้นก็เอาโทรศัพท์มาดู ถ้าบอกว่าไม่ได้แอบถ่าย
เออ ไม่ให้ดู
ช่วยด้วยค่ะผู้ชายคนนี้แอบถ่ายฉันในห้องน้ำคุณพบคะ ผู้ชายคนนี้แอบถ่ายฉันค่ะ
มึงถอยไป อะไรของมึงวะเนี่ย มึงปล่อยไง ลุกไปดิ ไอ้อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้
คุณพบคะระวังค่ะ
ไอ้
คุณพบเจ็บมากไหมคะ
ผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุณรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปตามมันเอง
ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณเจ็บตัวไปมากกว่านี้ มันอะก็ไม่ถ่ายติดอะไรไปเยอะ ฉันไหวตัวทันซะก่อน
แต่ถ้าคุณปล่อยไว้อย่างเงี้ย ครั้งหน้ามันจะทำแบบเดิมคุณอีกนะ
คุณพบคะ ฉันคิดว่าแถวนี้น่าจะมีกล้องวงจรปิดค่ะ เราค่อยไปขอภาพและค่อยแจ้งความก็ได้ค่ะ
โอเคครับ โอ้ย
คุณพบเจ็บไหมคะ
อ๋อ ผมไม่เจ็บครับ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันทำเบาๆนะคะ
เออว่าแต่เราเจอกันทีไรนี่เรื่องเกิดในห้องน้ำตลอดเลยนะครับ
นั่นสิคะ ครั้งแรกที่เจอกัน คุณก็ต้องการเข้าห้องน้ำ ครั้งที่สอง คุณก็ช่วยฉันไว้ในห้องน้ำ ส่วนครั้งที่สามก็เกิดเหตุการณ์ในห้องน้ำอีก
ว่าแต่คุณนิวมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ
ว่ามาแข่งขันกินจุอะค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่คุณมาทำอะไรที่นี่อะคะ อย่าบอกนะคะว่า คุณแอบตามฉันมา
เออไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ คือผม จัดงานที่นี่อะครับ
อ๋อ บังเอิญจังเลยนะคะ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเราขึ้นไปดูด้วยกันไหมครับ
เออ ฉันลืมไปเลยอะค่ะ ฉันต้องไปเชียร์บอสเพื่อเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ไปค่ะ
โอเคครับ งั้นไปกันเลยดีกว่า
ครั้งนี้ฉันต้องการความชัวร์ นายทำไงก็ได้ให้ทีมสีน้ำเงินแพ้ ถ้านายทำได้ ฉันจะให้รางวัลอย่างงามเลย
ได้ครับคุณนินผมจะทำให้เต็มที่ คุณนินไว้ใจผมได้ครับ
ดี ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูห่างๆนะ
รับทราบครับคุณนิน
เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับกับการแข่งขันกินจุนะครับรอบนี้เป็นรอบชิงรางวัลชนะเลิศนะครับขอเสียงเชียร์จากทีมสี ไหนดีครับสีแดงก่อนครับ โอเคครับขอเสียงเชียร์จากทีมสีน้ำเงินหน่อยครับ
บอสสู้ๆนะคะลินอยู่นี่นะ สู้ๆ
กองเชียร์ทางฝั่งทีมสีน้ำเงินนั่นจะเห็นได้ว่าดังมากๆแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งกติกาของเราตอนนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับโดยที่โจทย์ของเราในวันนี้นะครับจะให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนะครับกินข้าวผัดไปครับ1ทีมจะมีเวลาให้10นาทีนะครับทีมไหนที่สามารถกินข้าวผัดได้เยอะที่สุดนะครับทีมนั้นเป็นผู้ชนะทันทีนะครับโดยการนับผลคะแนนนับจาก
คุณนิวครับ
นะครับ
ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทำไมบอสเขาถึงลงแข่งกินนะครับ หรือว่าเขาชอบดาราคนนั้นหรือเปล่า
เปล่าหรอกค่ะ ลูกค้าเขาอยากได้รางวัล เขาก็เลยจ้างบริษัทฉันให้มาลงแข่งรับรางวัลแทนนะคะ
จริงๆผมรู้จักกับดาราคนนั้นเป็นการส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณนิวต้องการเนี่ยผมติดต่อให้ได้นะ
อืม ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีว่าฉันเกรงใจค่ะ คุณช่วยฉันไว้ตั้งหลายครั้ง และอีกอย่างหนึ่งฉันเชื่อว่าบอสก็ต้องทำได้แน่นอน
คุณดูมั่นใจในตัวบอสคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบอสของฉันเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ต่อให้จะถูกเอาเปรียบ แต่เขาก็แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้เสมอนะคะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ Let's go!
เดือน เป็นไรไหม อยู่น้ำก่อน ไหวไหมวะ
ดีเยี่ยม ไปลุย
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ครบเวลา10นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านหยุดกินครับแล้วก็เอามือออกจากโต๊ะโดยทันทีนะครับเดี๋ยวผมจะไปนับคะแนนโดยการนับคะแนนจากจำนวนจานนะครับตอนนี้ผมจะเริ่มจากฝั่งทีมสีน้ำเงินก่อนนะครับ โอเคครับนับคะแนนจากทางฝั่งทีมสีน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางทีมสีน้ำเงินทำจำนวนจานไปได้ทั้งหมด9จานนะครับต่อไปจะไปนับคะแนนจากทีมสีแดงเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้สรุปผลคะแนนจากทั้งสองทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามารุ้นกันครับว่าทีมไหนจะเป็นทีมชนะ ขอเสียงเชียร์จากทั้งสองทีมหน่อยครับ ทีมผู้ชนะเลิศได้แก่ทีมสีแดงครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมสีแดงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
บอสคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ บอสกับเจือนอะทำเต็มที่แล้ว
บอส บอสเสียใจเหรอ โอ้นะ เดี๋ยวนี้เขาพาไปกินข้าว
ผมยังไม่อยากกินอะไรตอนนี้ลิน ไปเจือน นิว กลับออฟฟิศกัน
คุณภพคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ สบายมาก
คุณทำได้ดีมากเลยนะ
ขอบคุณครับคุณลีน เรื่องแค่นี้สบายมากครับ ถ้าคุณลีนมีอะไรให้ผมช่วยอีกติดต่อผมได้ตลอดเลยนะครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ครับ คุณพบ
ผมรู้หมดแล้วนะว่าคุณทำอะไรลงไปอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณพบเห็นนะครับ
คุณจะยอมรับดีๆ หรือผมแจ้งความ
คุณพบอย่าแจ้งความเลยนะครับ คือผมยอมรับแล้วก็ได้ครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาจ้างให้ผมโกงคะแนนทางฝั่งสีแดงครับ แต่คุณพบอย่าแจ้งความเลยนะครับ ผมขอร้องนะครับ
เป็นแบบที่ผมคิดไว้จริงๆซะด้วย จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้ยินอะไรเลยแหละ ผมแค่สงสัย ก็เลยถามคุณ แต่เรื่องนี้ผมไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆแน่ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
บอสคะ อย่าคิดมากเลยนะคะ คนเราอ่ะ ก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้าง
จริงครับบอส ผมกับบอสต่างก็ทำกันเต็มที่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณภพ จริงเหรอคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บอสคะ เราชนะแล้วค่ะบอส
จริงเหรอ จริงเหรอครับคุณนิว
จริงค่ะ
เราชนะเหรอ ผมว่าแล้วต้องชนะแล้วยังไงยังไงเราชนะได้ยังไง
บอสคะเดี๋ยวก่อนนะคะบอสนั่งลงก่อนค่ะ
อ๋อ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
สวัสดีครับพอดีดีใจไปหน่อย
คืออย่างนี้นะคะ พิธีกรโกงคะแนนให้ฝ่ายแดง ส่วนของรางวัลเขาจะส่งมาให้เราค่ะ
นั่นไง เป็นอย่างที่ผมคิดเป๊ะ เรื่องแค่เนี้ยเราทำได้อยู่แล้ว เย็นนี้เราไปฉลองกันไหมไปไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองไปด้วยกันทุกคนเลยนะ
เออบอสครับ วันหลังได้ไหมครับพอดีผมยังไม่ย่อยเลย
ไม่ได้เว้ย ถ้าเองไม่ไปอ่ะ เองจะโดนไล่ออก <laughs> ล้อเล่นเว้ย ถ้ากินไม่ไหวอ่ะก็ไปนั่งฉลองด้วยกันเฉยๆก็ได้ สำเร็จไปอีกงาน มา มา ต่อไปเนี่ย ไม่ว่าจะงานอะไร พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน สู้ไหมทุกคน สู้ Yes.